กินข้าวกินข้าวพี่น้อง มันเป็นห้องเห็นบ่
อ๋อ
ห้องออฟ
อืม มาซิกสมมุติว่าซิก มามาแต่เฮียนเนาะ มาสวนอยู่บ้านเราโอ้บ่มีสงฆ์นี่เนาะ เพิ่นสอนสงฆ์ตลอด
สอนทรงเลย
อืม
ก็โอ้ก็ได้ ไม่เราก็จะได้ใช้บัตร
ได้ได้เป็นคู่ฮะเป็นคู่
สอนสงฆ์ ก็เป็นครูให้เราสอน
ของเรา
เมื่อเรียนกู
อืม ตายมื้อยังติดต่ออีกเพราะว่า สองปี ทนนี่แหละครูบา ได้รุ่นเพิ่นเนาะ บ่
นะ
รุ่นเพิ่นครูบาจ๋อ
เออหมดสลัดบ่
สู้ลีหลอนะ
ทีมงานมันก็ ครูบาโกะ
โอ้อะไร
ลูกนี่แหละ ลูกนี่นะ
อืม ผู้บิดหินเนี่ย
อืม
ผู้เท่าไร ผู้ผู้ดำๆบ่
ผู้ดำดำ
ผู้ดำๆฮะ
อืม มันจะเตาพิมพ์ผ้ากับซิกเลยบ่
เออก็ซิกรุ่นนั้นบ่แล้วว่ารุ่นตัวใด
อืมก็ซิกเลย
ก็บ่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาเลย เน้นทำเงินให้หลายขึ้นอย่าง
ปิดแล้วบ่
นั่ง
เดียว เมื่อจูจีกินอิ่มแล้ว
จะเอาตะกร้าครับพ่อ
เขาก็นำจูจีมานอนพักผ่อนบ่ต้องออกกำลังกาย
กะ
เน้นไขมันบ่เน้นกล้ามท้อง นอนซะมักหลาเอ้ย นอนหลายๆจะได้เติบโตทันใจ
บ่แซ่บคือแต่ตำมัน
เมื่อจะเติบโตไวพ่อก็สิรวยขึ้นนั่นเอง
ไปไสก็ว่าสิลักมาก็ลักบ่ได้
เช้าของอาทิตย์ถัดไป
แต่ว่า พิมพ์ผ้าเขาทหาร
อืม ครูบาอันนั้น สิบ่ได้เป็นช่างติ
เอาบ่เข้า
นิสัยก็เป็นหวัดนี่กินบักส้มดีแล้วว่ะ ดีหลาย
ดีแล้วบ่เปลืองบาทเปลืองบาท
เออ ดี อ่ะของให้ห้องหนู
ที่แม่บอกก็ไปอาบน้ำหน้าคือบ่ไปค่ะ
ไม่บ่ไหว
ฮะ
เนื้อแซงมา
เพิ่นว่าเต็มคัน
น้ำหน้าเฮ้อ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งปีหนึ่งกำลังตกครั้งเดียวนี่สิบ่กลืนลงบาบาบ
สู่นั่งมากก็ดีอยู่
เพราะว่าสิเอิ้นจะอยู่เอิ้นเฮ้ยเอ้ยอยู่กับบ่ทัน เขาแซงคือเขาเปิด
จะไปอาบแล้วบ่
น่าแซงบ่อาดาว
อาบน้ำไหนเดี๋ยว
อืม ไปซื้ออยู่
ออมจะได้จังว่าเป็นอีหลีได้อยู่
เขาเพื่อได้
ข้างเขามาถึงง่ายวะ
เออก็เห็นแม่น
ที่แรกว่ามันกินอยู่ที่ใช่
บ่ได้บ่ก่อนนางมัน
กินเพราะคือบ่ว่าซั่น
บ่ง่ายบ่กินติ
อ้าวบ่กินไปเจอคือบ่ก็บอก
สิกินข้าวแลงแล้วก็สิมื้อ
หึ สิสิเมื่อยบ่มื้อแลง
บ่นะเพิ่นหั้นนะ สิกินข้าวแลงแล้วก็สิมื้อว่าจ๊ะ
จะ บอกคือปอกเอามาหาบ่จัก
เพื่อนเองกับเขาในถงเพื่อน
เดี๋ยวว่าจะปอกมาขอกันอยู่นี่
บ่
กับผัว
ไปไผไปมัน มันมาก่อน ไม่แต่ได้ยินว่าสิเขาเดี๋ยวดอนสิมาเอา รถไปจอดเขา
เขาย้อนแฮง
อืม
ทาง พ่วงเขาย้อนแฮงแล้ว
ยังเดี๋ยวเข้าตาให้
อืมเรื่องเขาเอาใส่รถไถ
มันแดงมันแดงคือย้อนแหงก็ดีจ้ะ
บ่งามได้เพียงขอถือแดงบ่งาม
ฮะ
มันแดง แบบ
แดงคัก
แบบแบบเขาอันนั้นนะเขามันป่วยอะนะ
จะยอดเบิ่งก็ได้น้ำบ่ถึงเราได้บีบน้ำใส่ ถ้ามันเปียกอะแหละแล้วก็เปล่งน้ำออกตัวนั้นงามกว่า
ขนาดแต่ว่าถ้าหยอดบ่มีน้ำก็ยังบ่เป็นเนาะ
อืม มีคนนอนมา
อืม
ไปใส่เบิดจ้ะ
อยู่เรือน
อืม
อยู่หลังบ้าน พ่อเพิ่นก็นอนอยู่หั่นน่ะก็สาย
ไปซะ
แม่ว่าจะแกง พอเพิ่น
ฮะ
ไปยินมันนะ
เย็นอิหยัง
เล็กแกงเล็กแกงรถไทยอะ
กินบ่จัก
ดินน้ำของไผของเจ้า
เรื่องนี้ของระบาวบ่เห็น
จักแล้วเขาบ่จัก
เสียบ่จัก
บ่จักอีก
มันเป็นจังซี่ได้แกงหั่น นะข้ามาจะโจเอามาดินนี้ แล้วแกงเขาเอาจะบวกมาหอยวันนี้ จนนะข้ามาทำ ที่จะว่าเห็นว่าได้แกง
ข้อยจนบ่ได้อยู่เรือนว่าหยังไอ้งน
เขาก็ว่าเห็นแล้วเขาหอยอยู่นี้
ยามมา เผชิญกับเผชิญผู้เห็น
เฮาประพงบ่เห็นเด้
แต่ว่าเขาไปเบิ่งน้ำรถเจ้าหั่นแม่นได้แกงเก่าแบบของเราหั่นมันใหม่
อืม
อืมให้แกงเก่า
ย่านว่ายาคำเอาเมื่อแล้วเห็นตัวเก่าบ่ยังถามเราบ่แม่ถามยาคำเองบ่
ทำมันเองนะ
เขาก็บ่จื่อแล้วบ่ได้สังเกตว่าจะได้แกงกะสิบอกเราของบ่ของเรา
กะ กะ ตอนนี้อันเด็กอะ
มื้อนี้มามื้อนี้ค่ะเขาปูพงบ่เห็น
เห็น
บ่เห็นเขาก็ได้ว่าแม่บอกเขาขี่รถไปเบิ่งเขาว่า ตัวนี้บ่ตัวอันยาคำเอาเมื่อนี่บ่
บ่เห็นมื้อนี้นี่บ่
มันเสียรายวันน่ะนะ
บ่ได้เบิ่งจนใส่รถจังจักว่าบ่เห็น
บ่ได้เบิ่งเขา
ประตามประเตอประตามมื้อนี้บ่
เออนี่
บักของเจ้าประมาณ สามสี่ วันคืนหลัง